ลูกค้าผมโดนหลอกไปหนองกี่อีกแล้วนะครับ เมื่อวานนะครับ โทรมาหาผมบอกว่ามีคนบอกว่าร้านอยู่หนองกี่นะครับ แกเลยไปนะครับ จะซื้อรถให้ลูกนะครับ สุดท้ายลูกน่าจะ search ดูนะครับ เจอเฟซผมกฤษฎาเซอร์กิตก็เลยโทรมาเบอร์ผมนะครับ ผมบอกว่าไม่มีร้านผมไม่ได้อยู่หนองกี่นะครับ ร้านผมอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เส้นนางรองบุรีรัมย์ห่างจากโรบินสันประมาณ 700 เมตรนะครับ ฝั่งขาเข้าบุรีรัมย์นะครับ แกว่ามีคนบอกว่าร้านอยู่หนองกี่นะครับ จะเอามัดจำอะไรประมาณนี้ สังเกตง่ายๆเลยนะครับ ถ้าสังเกตที่มิจฉาชีพเนาะมันจะชอบแบบเอารูปรถจากที่อื่นหลาย ๆ ที่เนี่ยนะครับ มาโพสต์ขายนะครับ แล้วก็ถ้ารูปไม่ชัดอย่างเงี้ยนะครับ ต้องเอะใจไว้ก่อนนะ ถ้ารูปไม่ชัดวิดีโอไม่ชัดอย่างเงี้ย ต้องเอะใจไว้ก่อนเพราะว่ามันไปก๊อปปี้มาไง ลูกค้าลองไปดูรถที่ผมโพสต์ก็ได้จะชัดเจนเลย ไม่ว่าจะเป็นรูปหรือวิดีโอนะครับ เพราะว่าถ่ายจากมือถือจริงๆนะครับ แล้วก็โพสต์ครับไม่ได้ไปก๊อปรูปใครมาลงนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งถ้าวิดีโอคอลดูรถเนี่ย ต้องวิดีโอคอลดูรถได้นะครับมิจฉาชีพมันจะเป็นอย่างนี้ สมมุติว่าถ้าเราจะวิดีโอคอลดูรถเนี่ย มันจะบอกว่า อ๋อ มันต้องมีค่าเปิดโกดังเพื่อนำรถออกมา คือความเป็นจริงมันไม่มีหรอกครับ และอย่างหนึ่งคือส่วนมากคนจะไปตกหลุมพรางที่หนึ่งเลยรถสวยแล้วก็ราคาดีมากอะไรเงี้ย ผมจะยกตัวอย่างเนาะสมมุติรถเขาขายกัน10,000มันจะขายอยู่ประมาณ 6,000 7,000นี่ประมาณนี้ หรือ 5,000อย่างเงี้ย แล้วคนก็จะรีบเลยนะครับ ต้องระวังด้วยนะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะโดนไป5-6,000เนี่ยสำหรับบางคนอาจจะไม่เยอะแต่สำหรับบางคนอาจจะเยอะมากนะครับ อันนี้แกจะซื้อรถให้ลูกด้วยนะครับ ดีนะที่แกแบบไม่ได้โอนตังไม่ได้อะไรนะครับ อันนี้แกมาซื้อเนี่ยก็ลดให้แกอย่างเยอะเลยนะ ถือว่าเป็นค่าโดนหลอกไปนู่นนะครับ เกือบ 3,000มั้งแล้วก็ไปส่งรถให้แกด้วย อันนี้แกมาดูรถที่ร้านนะครับ แล้วก็ไปส่งแกด้วยไปส่งลูกแกไปส่งแกที่ร้านด้วยนะครับ ก็ระมัดระวังด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับ สังเกตร้านผมเนี่ย เวลาผมโพสต์ขายรถเนี่ย จะมีชื่อร้านกับเบอร์โทรนะครับ จะติดอยู่ตลอดนะครับ ร้านกับเบอร์โทรอยู่ข้างหลังนะ แล้วก็ผมก็จะใส่แต่เสื้อร้านนะครับ เพราะอย่างหนึ่งคือมีเบอร์โทรมีชื่อร้านเนาะลูกค้าวิดีโอคอลดูรถได้นะครับ วันนี้ก็มีลีดเนาะไปส่งขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวรอขนส่งหาขนส่งนะครับ อันนี้ก็คุยกับน้องเขาอยู่ประมาณหลายอาทิตย์อยู่นะ ก็ให้มัดจำค่าขนส่งนะครับ เดี๋ยวก็ไปเก็บปลายทางนะครับที่เหลือนะครับ ฝากไปด้วยครับร้านกฤษฎาเซอร์กิตนะครับ เก็บปลายทางได้ทั่วประเทศนะครับ เบอร์โทร 0889313372 ซื้อขายได้ทั่วประเทศ ฝากไว้ด้วยครับไป